เอาละครับทุกคนได้เวลาที่เราจะมาดูตัวละคร LF Goku Black ที่แปลงร่างเป็นโรเซ่ได้แล้วนะครับ ก็ตัวละครนี้นะฮะผมได้มาใน ID รองของผมเองนะฮะที่ผมไปปั้นมาอย่างคือแบบเกลืออยู่พอสมควรนะครับ ก็ <laughs> ดูจากเวลาที่ผมลงคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะฮะกว่าที่จะได้มานะครับ โอเค ไปดูที่ stat เต็มๆกันก่อนนะครับ จุดที่ 4 ดาวของผมเนี่ยคือ stat ค่อนข้างต่ำเลยนะฮะ Strike กับ Blast เนี่ย200,000เองนะครับ แต่พอแปลงร่างแล้วเนี่ยก็ดีขึ้นมาหน่อยทุกคนแต่ stat เนี่ยยังไงก็ดูต่ำอยู่ดีนะครับทุกคน จะเด่นแค่ defense เท่านั้นนะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับการ์ดเขียวเนี่ยเป็นของหากินเขาเลยแต่จะใช้ยากมากๆนะครับทุกคนยิ่งโดยเฉพาะในร่างแรกเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ผมจะมีโอกาสได้ใช้บ้างหรือเปล่านะฮะแน่นอนว่าตัวละครนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเห็นปัญหาของมันไปแล้วนะครับ ก็จริงๆเป็นตัวแท้งที่เอาจริงๆผมว่ายังเติมเต็มตำแหน่งแท้งของตัวเองได้ไม่เต็มที่นะครับ คือมันยังขาดอยู่นะครับทุกคนขาดอยู่หลายอย่างด้วยนะฮะเอากันตามตรงเลยนะครับทุกคนก็ตัวละครนี้ผมคิดว่า Endurance เฉยๆธรรมดาที่มี Cancel Buff เนี่ยไม่พอแล้วนะครับสำหรับ Goku Black ผมคิดว่ามันยังขาดอะไรที่เอาไว้หยุด combo ศัตรู นอกเหนือจากตอนที่เกรดเต็มครั้งแรกเนี่ยนะครับคือเกรดเต็มครั้งแรกเนี่ยแน่นอนมันหยุด combo ศัตรูได้ ค่อนข้างแน่นอนนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นคือแทบจะไม่มีอะไรที่เอาไว้หยุด combo ศัตรูแล้วนะครับทุกคนก็เป็นตัวละครที่ยังขาดอยู่เยอะนะครับ จะบอกว่ามันสมดุลระหว่าง tank กับ damage เนี่ย ผมว่าก็ยัง damage เนี่ยก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน แท้งก็ยังขาดอยู่เยอะนะครับ ผมว่าคืออย่างโอเมก้าเชนลอนหรือตัวอย่างเทเลสเนี่ยยังดีกว่านะครับ เรื่องของ Indestructible Comeback อะไรมันก็ยังดีกว่านะครับ ก็ข้อดีคือการ์ดเขียวหลังจากแปลงร่างแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ์ดเขียวระยะไกลคล้ายๆทรีคูนะครับ ก็อันนี้ผมค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าการ์ดเขียวร่างแรกเยอะเลยนะครับ ไปดูทีมกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับทีมที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือทีม Powerful Opponent นั่นเองนะครับ โดยนำทีมโดย เทอร์เลสนะครับ แล้วก็มีโอเมก้าเชนลอนแล้วก็มีโกคูแบ็กของเรานี่เองนะฮะ ไปดู Equipment กันก่อนนะครับ ก็ใส่ไปในนี้เลยเทอร์เลสนะครับ ไปเร็วๆนะครับ pause ดูกันได้นะฮะ อันนี้ก็ Blast แล้วก็มีการเพิ่มเลือดด้วยดีที่สุดเลย แล้วก็ใส่อันนี้เป็นทุกอันเลยนะครับของ Powerful Opponent นะครับ ส่วน Omega Shenron นะครับใส่แบบนี้เพิ่มเลือดนะฮะเน้นเลือดทั้งหลายนะครับเพื่อเพิ่มความถึกแล้วก็ Equipment Powerful Opponent ด้วยนะครับอันนี้ใส่ให้ทุกตัวไปเลยนะฮะ ส่วน Goku Black นะครับใส่เป็น Equipment นี้เพิ่มเลือดเพิ่ม Defense ต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็ Equipment PVP นะฮะทุกคนเพิ่มเลือดเพิ่ม Blast Attack ดีมากแล้วก็ปิดด้วย Powerful Opponent เช่นเคยนะครับทุกคนเพิ่ม Pure Stat ต่างๆนะครับผมใส่เป็นทั้งตัวนี้นะครับเพื่อ buff เรียกได้ว่า buff Blast Attack กับ Defense แหละนะครับให้ Powerful Opponent นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว buff เต็นไคให้กับ Goku Black ของเรานั่นเองนะครับโดย buff ตรงกับ Powerful Opponent ด้วยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยโบลี่ที่จะ buff เลือดให้กับทีม Powerful Opponent ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วครับเราไปลุย PVP กันเลยดีกว่าครับ ไป โอเคครับ แมตช์แรกที่สุดเจอทีม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนน่าจะเป็นไซย่าผสม ไอตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะมันกระโดดยับ <laughs> โอเคใช้การ์ดเหลืองไหมครับ โอเคผม drop ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดเขียวไปเลยไม่ให้เขาเปลี่ยนตัวนะครับทุกคนแล้วเราก็ใช้การ์ดเหลืองตรงนี้เลยนะฮะ อ๋อโอเค drop นะครับเมื่อกี้เมาแล้ว โอเคยิงการ์ดฟ้าไปเลยครับ หลบตรงนี้ โอ้โหโดนหนักมากโกเจต้า4โอเค ขาลงแบบสุดๆนะฮะทำไม Ultimate โกฮังมันไม่ตกอย่างนี้บ้างทุกคนถามจริงเหอะ <laughs> โอเค เอาโกคูแบ็กเข้ามา rush ไปเลยครับ รอบนี้เราได้ rush เร็ว <laughs> โอ้โหมหัศจรรย์มากนะครับทุกคนก็ นานๆทีเราจะโชคดีกับเขานะครับโอเคจัดไปเลย ก็ทีมนี้ก็นะฮะหลายชีวิตมากๆนะครับทุกคน โกคูแบ็กนี่น่าจะเป็น mechanic ตายเกิดที่ห่วยที่สุดในแก๊งนี้นะครับทุกคนก็แน่นอนว่า Endurance แบบ Cancel Buff เนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรพิเศษเท่า Indestructible หรือ Comeback อยู่แล้วนะครับ โอเคหลบไปใช้การ์ดโอเคเขา tap มานะฮะ ทำอะไรไม่รู้อ่ะแต่ผมใช้การ์ดเขียวส่วนแล้วกันนะครับเราแปลงร่างไปแล้วนะฮะ
神の輝き。
โอเคโชคดีที่เขาไม่ได้ใช้การ์ดแดงนะครับ ไปจัดการ์ดเหลืองแล้วโอ้โห damage ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอเค อ้าวไม่เปลี่ยนตัวด้วยเหรอ โอเคนั้น tap ไปครับเราการ์ดแดงขึ้นมือรัวๆเลยนะฮะ ทำอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผม cancel การ์ดฟ้าก่อน โอเคการ์ดเขียว2ใบเลยเหรอ
お別れだ。
โอเคเขาก็ ulti เลยนะฮะนึกว่าจะใช้การ์ดดงการ์ดแดงการ์ดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคมาดูกันครับแทง ulti โดนหนักอยู่นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยว tap ไปครับตรงนี้ เปลี่ยนเทเลสเข้ามาใช้การ์ดเขียวไป ไม่ได้ยินเสียงกระโดดฮะ โอเคเห็นเขาชอบ tap นักนะฮะเราถอยกลับมาก่อนนะครับโอเคแล้วเราก็จัด
遊びは終わりだ。
การ์ด ulti ไปเลยนะฮะ โอเคเปลี่ยนโกจิต้า4เข้ามาผมว่าไม่น่ารอดอยู่ดีนะโกจิต้า4ก็ดูโดนหนักมากนะครับทุกคน ตายปะเรียบร้อยเลยนะฮะ สงสารพี่ต้า4จริงๆนะครับทุกคนจุดนี้ โอเคแล้วไงต่อดีเนี่ย โอเมก้าชนลอนเราน่าจะพอแทโอเคไม่เป็นไรครับให้เขา trigger gauge นี้ไปเลยนะครับ ulti ก็ ulti มาเลยนะฮะผมมี indestructible อยู่แล้วนะครับ จะได้จัดการเรื่องของห้ามเปลี่ยนตัวไปเลยนะครับ ตายไหมเชนลอน โอ้โหสบายมากว่ะทุกคน กด tap ไปครับ สวยแล้วโอเคหลบทันทีเลยนะฮะ น่าจะปล่อย indestructible ออกไปเลยนะครับ โอเค drop จังหวะหนึ่งด้วยสวยมากนะครับเมื่อกี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น โอเคเขาโยโร่เลยนะครับทุกคนโยน ulti มาเลยอย่างนี้ตายปะเนี่ย ถ้าตายก็ LF อ่ะ
持ち上がれ。響け、轟け、来たべ。そしてこいつで灰になれ。この俺の力をすべて味わえるとは幸運なやつめ。
ベジート、貴様は所詮全体だ。
ทีมรวมดาวอัลต้าครับทุกคนมา เอ้าจะใช้ <laughs> เขาจะใช้การแดงโถเอ้ย <laughs> ผมไม่เกลียดการ์ดเขียวนี้จริงๆนะครับโอเคเกรดเราได้ละหมดยัง โอเคเขาแท็บมานะครับ เอ๊ะทำไมไม่ตีทันทีเลยเบจิโต้โอเคไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนโกจิต้าเข้ามาอย่างนั้นเหรอนะฮะ โอเคเทอร์เลสนี้ก็ยังตีแรงอยู่นะครับจุดนี้โอเคใช้การ์ดเขียวไปเลยครับ ขอการ์ดแดงการ์ดแดงได้ไหมสวยนะครับโอเคจัดไป การ์ดแดงอีกใบขึ้นอีกไหมโอ้โหเหลืองแล้วโอเคไม่เป็นไรครับเรายอมโดน ulti การ์ดฟ้าเข้าไปเลยนะครับ สวย โอเคโกคูแบ็กแทงได้ดีอยู่นะครับกับตัวเก่าเนี่ยนะฮะ <laughs> โอเคเปลี่ยนร่างไปเลยครับมา ก็เนี่ยยังไงในจุดนี้ผมก็มองว่าเบจิโต้เด่นกว่านะครับทุกคนเรื่องของการไม่สนอะไรเลยเนี่ยนะฮะ โอเคดีนะเขาเปลี่ยนให้ เราก็ combo ต่อไปหน่อยนะครับ เรื่องการ combo เรื่องอะไรเบจิโต้ก็เด่นกว่าเยอะนะครับแต่โกคูแบ็กเนี่ยก็ จะพูดว่าไงดีนะทุกคนทีมก็อาจจะดีกว่าละมั้งนะฮะ Powerful Opponent ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Powerful Opponent ช่วงนี้มาแรงกว่า Fusion Warrior นะครับถ้าตามตรงเลยเนี่ยนะครับ โอเค โอ้ใช้การ์ดฟ้าไม่ใช่สินี่มันตีเลยนี่หว่า <laughs> จัดไปมาดูกันโดนเท่าไหร่ครับ เทอร์เลสเรานะครับน่าจะ สบายๆป่ะจุดนี้นะฮะ นั่นไง <laughs> ผมก็ยังชอบเทอร์เลสกว่าอยู่ดีนะโอ้โหเดี๋ยวนะ การ์ดเขียวงั้นเลยเหรอโอเค เราก็สวนด้วยเหลืองไปเลยอย่างนี้นะฮะ นั่นแหละนะครับทุกคนผมชอบเทอร์เลสกว่านะครับ comeback มันยังไงก็โกงกว่าอยู่ดีอะนะครับแต่ก็นะเราก็เทียบตัว Ultra กับ LF ไม่ได้หรอกนะทุกคนเนาะ โอเค โอเค PV ไปครับแล้วก็ ใช้การ์ดฟ้าไปเลยแล้วกัน สวยแหละตรงนี้ไม่น่ารอดแล้วโกเจต้าบายบายนะครับ เดี๋ยวโกคูแบ็กเข้ามาโอเค สวย โอ้โหแหลกหน่อยๆนะครับ โอเคเรียบร้อยไปครับ
素晴らしい力だ。
เอ๊เดี๋ยวนะ ตายป่ะทุกคน
お別れだ。
ไม่น่าแต่ตายก็ไม่ LF ป่ะเพราะยังมี Endurance อยู่ทีหนึ่งนะครับ โอเคแรงอยู่เหมือนกันเนาะ โอเคล้างช่วย <laughs> โอ้ยการเหลืองเต็มมือเลยโอเคต้องยอมนะครับทุกคน เอ๊ะเขายังใช้ไม่ครบรอบเหรอโอ้โหมาอย่างนี้เลยการเกี่ยวเราไม่ทันแล้วนะครับ โอเคแหละโดนหนักอยู่ เวละเขากดอันตีอย่างนี้เลย ผมก็ นะฮะเปรี้ยวเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้โอเค ไปโอเวอร์เชงไปนะครับ โอ้โหเต็มจอมาเลย น่าจะโดดนะได้ยินเสียงโอเคสวยครับ อ่ะอันติลงมาหน่อยลงมาหน่อยโอเคสวยครับ จบไหม ถ้าจบก็ LF นะตรงนี้นะครับทุกคน ไม่ LF ครับโอเค นึกว่าจะได้ดู <laughs> LF Omega เชนลอน2ทีติดแล้วเป็น LF ที่เท่ที่สุดแล้วมั้งทุกคน
逃げられるというの。
ตรงนี้ก็การ์ดแดงไปเลยครับน่าจะจบนะครับ เอ๊ะเหลือชีวิตโอเคจบเรียบร้อยครับ GG ครับ
俺の野望は誰にも止められん。 <laughs> 俺に従うか、それとも死ぬか。
โอเคมาเป็นทีม
さあ、精一杯の抵抗をしてみ。
อะไรเนี่ยไฮบริดผสมเบจิโต้อย่างเงี้ยเหรอโอเคโกคูแบ็กเข้ามาครับ ให้โกคูแบ็กมาหยุด combo นะครับทุกคนจริงๆผมว่าเกรดมันน่าจะรีได้นะจากใจเลยนะครับเกรดควรรีได้จริงๆนะครับ โอเค PV ไปครับ เกรดเต็มทีเดียวนี่ผมว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันควรจะเป็นอะไรที่มันหยุด combo ได้มากกว่านี้นะครับ โอเค การเหลืองเยอะมากดีมากครับเปลี่ยนปังเข้ามาน่าจะตัดคีย์เราพอสมควรนะครับยังมีคนใช้ปังอยู่นะทุกวันนี้นะฮะทุกคนจริงก็ยังเป็นตัวที่โอเคอยู่แหละนะครับทุกคน ถึกก็ถึกอยู่นะครับโอเคถอยมาก่อน โอเคส่วนบาสไปทีครับ โอเค นึกว่าจะพลาดท่าให้นะครับอุตส่าห์ไปทันทีเลยโอเคเวละ เธอเลยเรา โดนหนักมากทุกคน <laughs> กันนะเป็นตัวที่ตั้งใจเอามาชนะทางเทเลสแล้วแหละนะครับคนโอ้โหยังไม่ได้ยังปล่อยให้เทเลสตายไม่ได้ครับตรงนี้เก็บ comeback ไว้ก่อนนะฮะ โอเค โกคูแบล็กเลย <laughs> ไม่ได้แพ้ธาตุนะเนี่ย โอ้โหทำไมมันโดนหนักอย่างนั้นนะทุกคน Oh my god ต้องเอาเชนรอนมาช่วยแล้วครับ ทุกคน เนี่ยทุกคนมันทำไมมันแทงได้อย่างนั้นน่ะทำไม <laughs> มันโดนแรงอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่แทงได้อย่างนั้นสิทำไมมันโดนหนักอย่างนั้นนะครับทุกคนโอเคการ์ดเขียวไปครับ รอเขาโดดหน่อย สดไหมสวย เดี๋ยวเรา drop นิดนึงโอเคกลัวเขาจะเปลี่ยนโกฮังเข้ามานะครับ โอเค drop 2ทีก็ไม่มานะครับตรงนี้ tap ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเค tap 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 สวยนะครับแล้วสลับเทเลสเข้ามา
俺の番だな。
เทเลสเราอาจจะต้องปล่อย comeback ออกแล้วป่ะทุกคน
お前のパワーはその程度か。
โอเคโดดไหม โอ้โหมาอย่างนี้เลยทุกคนสวยมาก ใจสู้มากนะครับทุกคนโอเคก็ปล่อย
やるな。
comeback ออกไปตรงนี้ก็ไม่เสียหายแล้วแหละนะครับทุกคน
俺の勝ちだな。
เดี๋ยว tap เลยสวยนะครับแล้วก็ เดี๋ยว combo ต่อไปอีกหน่อยดีกว่านะครับ ยังไม่อยากใช้ตอนนี้นะครับเรายังโอเคตอนนี้แหละชนะธาตุละ ใช้ไปเลยครับ ถ้าเปลี่ยนปังก็มาก็น่าจะโดนหนักอยู่ดีนะครับ 1,800,000เนี่ยตายไหมทุกคน ulti เทเลสนี่ก็ไม่เบานะ ตายปะโอ้โหไม่ถึงตายปังนี่มันอ๋อปังมันไม่สนท่าด้วยโอ้โห rush แบบนี้ <laughs> โอเค
行くぜ。
สวยแหละนะครับทุกคนอย่างน้อยเราก็เอา rush เข้าไปฟรีๆได้นะครับ โอเคโอเมก้าเชนลอนคงต้องสละชีวิตแรกแล้วแหละนะครับทุกคนจากจุดนี้นะฮะ เอาโกคูแบ็คเข้ามานี่ไม่รอดแน่จุดนี้นะฮะ โอเคนี่นะนะครับ Indestructible ก็ยังดีอยู่ดีเดี๋ยวใช้การ์ดเขียวที่หนึ่งครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ เราหลบได้นะครับตรงจุดนี้โอเค โอเคผมช้าไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ อ๋อโอเคเขากด main นะครับได้เกต หลบกลับมา
俺が
โอเคก็ เสียโอเมก้าเชนลอนไปเลยนะฮะ ไม่เป็นไร เรียบร้อยไปครับปังตัวปัญหานะฮะจัดการปังได้นี่น่าจะสบายขึ้นเยอะนะครับ โอเคจับได้พอดีเลย
行くぜ。
การ์ดฟ้าไปเลยครับ เบจิโต้อย่างนั้นเหรอนะฮะ เบจิโต้นี่ก็จะเป็นปัญหาให้เราพอสมควรนะครับทุกคน
神を待たせ。
โอเคเดี๋ยวใช้การ์ดเขียวสวนไปเลยครับตรงนี้
これぞ神の輝き。
จัดไป จริงๆก็ rush ได้แหละนะทุกคนแต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่านะฮะเรา combo ต่อไปนิดนึงนะครับ โอเค damage ก็ไม่เลวนะครับทุกคน <laughs> แต่การเพิ่มคีย์ของเบจิโต้นี่ไงโอ้โอเคสวยนะครับมาแบบนี้เลยหรือ เอาเทเลสเข้ามาครับ โอเคเทเลสน่าจะจบโกฮังได้นะครับทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ทุกคนผมไม่ได้ตั้งใจ drop เลยนะฮะ <laughs> เฮ้ยพีดีกดไม่ติดอีกแล้วโอ้ my god ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ top form เหมือนเคยนะฮะมือถือเรา โอเค การ์ดเขียวไปครับ ตรงนี้เขาต้องโดดไหมสวยนะครับ ถ้าใช้การ์ดฟ้าตรงนี้ น่าจะตายนะ
お別れだ。
370,000เนี่ยไม่รอดหรอกนะครับทุกคน โอเคจัดการขวักหนามไปตัวหนึ่งก่อนฮะเรียบร้อยไป
神の怒りを
โอ้โห LF ปะเนี่ย
お別れだ。
920,000 ไม่รู้แหละลองดูนะครับทุกคนแต่ขึ้นแพ้ธาตุแล้วไม่น่าจะ LF ไหมโอเค โอดเท่เลยโถอ้าวเรียบร้อยเลย
サイヤ人の肉体こそ
ฉากจบโคตรเท่
神の恵みの究極。ベジータ、お前の出番はもう終わったな。
อะไรอะทีมไซย่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนโอเคจับได้ครับมา เราก็ โอ้โหเปลี่ยนตัวนี้เข้ามาการ์ดเราเกี้ยงกี้เกี้ยงด้วยนะครับทุกคน เนี่ยผมว่าโกคูแบ็กมันยังขาดอยู่เทียบกับเบจิโต้นะครับทุกคนจากใจเลยนะฮะ ขาดอยู่หลายอย่างด้วยนะครับ ตัวออกมาพร้อมกันจริงหรือเปล่าโอเคโยนการ์ดฟ้าไปเลยครับ อย่างน้อยเก็บดราก้อนบอลไปก่อนนะฮะ เอาเทอร์เลสมารับครับ โอเค save เลือดหน่อยนะฮะ โอ้โหไม่เข้า <laughs> บากะ <laughs> โอเคการ์ดเกี่ยวไปฮะ ไม่เกตเดี๋ยวนะ Lightning Rush วันนี้เราดราก้อนบอลดวงดราก้อนบอลเราดีมากทุกคนดูดิจะเต็มแล้ว โอเค แบบนี้ cover change ไปครับ change การ์ดฟ้าไปเลยโอ้โหท่า cover change โคตรเท่อะทุกคน เอาว่ะมา ขอดู damage หน่อย ก็โอเคแหละนะไม่ได้ถึงกับดีนะครับทุกคน โอเคใช้เหลืองไปเลยครับ tap ไปไม่ทันแล้วครับเขาใช้การ์ดแดงมา โอเคเอาเทเลสมาเขาไปเช็คไหมครับ สวย ยิงการ์ดเหลืองไปเลยครับ โอเคทันทีเลยนะฮะ ให้เทเลสแทงไปอีกหน่อยนะครับไม่มีปัญหาหรอกนะฮะ คู่นี้ก็ไม่ได้ตีแรงอะไรสักเท่าไหร่เลยนะฮะจุดนี้นะครับ โอเคเอาโกคูแบ็กเข้ามาต่อครับเก็บเกจสักหน่อยนะฮะ โอเค จะได้เผื่อไว้ตอนเปลี่ยนร่างนะครับจะได้ buff ไปโอเคเฮ้ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ทำไมผมมันเลื่อนมันตัวมันเลื่อนขึ้นอย่างนั้นวะน่ะ โอเคอ๋อ lag นี่เองโอเคชัดแล้วนะครับเข้าใจแล้วโอเคสวยเลยอย่างน้อย lag ก็ทำให้เราเห็นภาพเมื่อกี้ชัดเจนมากนะฮะโอเคจัดไปครับเกรดเต็มแล้วด้วยนะฮะใช้การ์ดเขียวไปเลยจุดนี้นะครับ
これぞ神の輝き。
โอเค มาเลยดีกว่านะฮะ โอ้โหเปลี่ยนตัวรัวๆเลยนะครับ โอเค damage ใช้ได้โอ้การ์ดเขียวมาอีกใบสวยมากสวยมากๆนะครับ จัดไป จากใจเลยทุกคนผมว่าคือทรีคูดูเด่นกว่านะโกคูแบ็กจากใจผมเลยนะฮะทุกคนก็ต้องขออภัยแฟนๆโกคูแบ็กทุกคนด้วยนะฮะทุกคนอ่ะ rush ไปเลยครับ <laughs> ก็พูดกันตามตรงนะฮะจุดนี้นะครับทุกคนผมว่าแบบทรีคูมันยัง combo ได้ยาวกว่านะครับทุกคนแถมเกจเต็มได้หลายรอบด้วยไม่พอฮิวเลือดได้หลายรอบกว่าด้วย Endurance มีเรื่อง cancel buff เวลา แบบอยู่นอกสนามอีกนะครับไม่รู้ดิ <laughs> ทรีคูดูครบกว่า เอ้ยทำไมโทชิทำอย่างนี้กับโกคูแบ็กวะเนี่ย โอเค
素晴らしい力だ。
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวนะผมไปใกล้ๆดีกว่าโอเคแบบนี้แหละนะครับเอาชัวร์ที่สุดเห็นเขากระโดดบ่อยมากนะครับ LF ไหมทุกคนจัดไปไหมเขาจะออกก่อนไหมเนี่ยเอาชัวร์ก่อนดีกว่าโอเคตรงนี้แหละนะครับล้านหนึ่งไม่ตายให้มันรู้ไปนะครับ
お別れだ。
โอเค GG ครับ
神罰を受けるがいい。絶望に沈め。無謀だったな。神の気を知らん才。
GT โอ้โห โอเคมาทันทีแบบนี้เลย ที่โอ้โหนี่คือ <laughs> แปลกใจว่ายังมีคนเล่นอยู่นั่นเองนะครับทุกคน GT เนี่ยโอเค โอเคยอดเยี่ยมแหละนะครับทุกคนก็เดี๋ยวยิงการ์ดเหลืองไปนะฮะ โอ้โห <laughs> ทำไมมันโดนแรงอย่างนั้นล่ะโอ้ my god นะฮะ โอเคเดี๋ยวให้เทเลสเข้ามาครับสวย เดี๋ยวใช้การ์ดเขียวเลยครับจั่วการ์ดด้วยนะฮะ โอเคการ์ดเหลืองขึ้นมือ Baby 2นะครับ ก็ Baby 2เนี่ยอารมณ์เป็น original Goku Black เลยนะทุกคนนะ โอเค นึกว่าเขาจะกระโดด นะฮะเขาก็กระโดดให้แหละจริงๆนะฮะแต่กระโดด PV เราเลยนะครับทุกคน <laughs> โอเค กะพลาดไปหน่อยนะฮะ ยอมโดนไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนทำไมเขารีบใช้ ulti จังวะเนี่ย ulti นี่ควรจะใช้แบบเอาไว้แบบ จัดการตัวที่แบบเลือดน้อยๆนะฮะแบบไม่ให้เปลี่ยนตัวได้เนี่ย โอเคแท็กมา ยิงบาสไปเลยนะครับ
自ら。
โอเคโกคูแบ็ก ปิดงานได้ไหม เนี่ยเกรดเต็มละนะครับ โอเค คล้ายๆกันเลยนะครับทุกคนไอเดียเดียวกันเลย โอเคมา ซินเชนลอนหรือจะชู่โอเมก้าเชนลอนนะครับทุกคน จัดไป เทเลสเข้ามานะครับเราไม่ให้เขาเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็จัดการเลยเรียบร้อย โอเคขอการ์ดแดงสุไม่เสี่ยงดีกว่าไม่รู้เขาใช้อะไรเมื่อกี้ <laughs> โอเคเขามีเกตด้วยนะครับ เอาแบล็คเข้ามาแล้วกัน โอเค โอเคมาจัดไป rush ไปเลยไหมทุกคน เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ
これぞ神の輝き。
ใช้การแดงไปเลยกันครับให้เขาสวนไปเลย จัดมาครับพี่ โอ้ my god เวละ อ๋อโอเคโชคดีเขาพุ่งมานะครับผมไม่น่าไปคิวการ์ดเหลืองไว้แบบเมื่อกี้เลยโอเคสวยครับ โอเคมาแท็บเรียบร้อยไปครับ GG ครับ
神にかなうとでも思ったか？ <laughs> 俺に従うか、それとも死ぬか。
โอเคครับก็
次回は皆殺しだ。
Future เหรอ โอเคเป็น Future แบบโกคูแบ็กเทียมนะครับ <laughs> เป็นโกคูแบ็กแบบคลาสสิกนะครับโอเคเอามาเนียนๆได้อยู่นะฮะทุกคนโอเค lag หน่อยๆด้วยนะครับทุกคนโอเคเขา delay นิดนึงนะฮะทุกคนก็ผมก็ลองใช้การ์ดเขียวดูเผื่อเขาใช้การ์ดแดงนะครับ โอเคเนี่ยมัน combo ยาวจริงทุกคนนะ <laughs> ไม่มีตัวหยุด combo ก็จะลำบากหน่อยนะครับกับเบจิโต้ตัวเนี้ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาเทเลสเอารอโกคูแบ็กเข้ามาเลยดีกว่าโอ้กด main เลยไอตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างเว้ยทุกคนยังไม่ได้ไปลองเลยตัว free to play ตัวใหม่เนี่ยนะครับ โอเค ยังไงสิ โอ้โหนิ่งเกินพี่ โอเคเอาการ์ดฟ้าไปกิน โอเค <laughs> Rising Rush แบบนี้ไม่ได้นะฮะโอ้โห โอเค แล้วว่าแต่เขาได้ rush เร็วเกินทุกคน ในหัวผมไม่ได้มีคิดเลยนะว่าเขาจะมี rush นะทุกคนจุดเมื่อกี้นะครับโอเคการ์ดเขียวไปครับ เบจิโต้อย่างนั้นเหรอ โอเมก้าแล้วกันนะครับ คงต้องกด ใช้การ์ดแดงไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะกด main เลยทุกคน ไม่ได้ตั้งใจจะกดการ์ดเขียวแล้วเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ตรงจะติไปหมดแล้วนะครับทุกคน โอเคเขาใช้การ์ดแดงมาได้จังหวะพอดีมากนะครับ น่าจะ ต้องยกชีวิตแรกให้นะครับทุกคน โอ้โหเวละ
自ら始末してやろう。
กดเปลี่ยนไว้ตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> พยายาม cancel แล้วแหละนะฮะทุกคนแต่ไม่ได้จริงๆนะครับโอเคมา สวยนะครับจับได้บ้างละ โอเคเปลี่ยนร่างไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนจะได้ทำ damage แรงๆหน่อยนะครับ โอเค
これぞ 神の輝き。
chain card แดงไปเลย โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเปลี่ยนตัวนี้เข้ามาล่ะ สีม่วงเนี่ยนะพี่ โอเค โอ้โหโดนหนักมากโอเค โอ้การ์ดเหลืองขึ้นไม่ทัน โอเค เบจิโต้เข้ามาอีกแล้วไอตัวแสบ <laughs> มันแสบจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยแล้วดู โอ้โหโกคูแบ็กเรานะครับทุกคนทำหน้าที่แทงเป็นไงบ้างล่ะโอ้โห เนี่ยแทงพอๆกับเทเลสเลยนะฮะนี่เทเลสนี่แพ้ธาตุด้วยเมื่อกี้นะครับ อ่ะเชนลอนมา ตายไหมตายก็ยังมี indestructible นะครับโอ้ไม่ถึงตายด้วยดีเลย ก็ทีมเราก็แสบพอสมควรโอ้โอเคเขา delay จังหวะนึงโอเค indestructible ไปแล้วนี่หว่า โอเคไม่เป็นไรโอ้นิ่งเกินนะฮะ <laughs> มา โกคูแบล็ก ก็ โอ้โหเบจิโต้เข้ามาอีกรอบนี่หว่านึกว่าจะเป็นโกคูแบล็กโอเคผมเผลอโดดให้เขาตลอดเลยเว้ย ต้องจำไว้แล้วนะฮะคนนี้รอเราเสมอเลยนะครับทุกคนโอเค โอ้โหตายปะเนี่ย อ๋อการ์ดเขียว <laughs> โอเค ต้องรีบเปลี่ยนเอาเทเลสเข้ามาแล้วแหละนะทุกคนนะจากจุดจากใจเลย <laughs> เดี๋ยวโกคูแบล็กจะล่วงเอาซะก่อนนะฮะ นี่คืออะไรนี่คือแหลกหรือว่าโอ้โหไม่ได้จะทำอย่างนั้นเลยทุกคน กำลังจะ Quick Attack เมื่อกี้จากใจเลยมันกลายเป็นอย่างนั้นไปได้ไง <laughs> กลายเป็น combo ประหลาดไปเลยโอเคยอมโดนไปแล้วกันนะครับ การ์ดเขียวแล้วก็ ถ้าเขาฆ่าเทเลสผมจุดนี้เดี๋ยวผม rush ทันทีเลยนะฮะเพราะว่าเขาไม่น่าจะยังไม่น่าเปลี่ยนตัวไอ้โกคูแบ็กอีกตัวได้นะครับ
やるな。だが
โอเค เข้าทางเราพอดีนะครับ rush ไปเลยจัดไปจะทำยังไงครับแบบนี้เนี่ย นะฮะทุกคน comeback อย่างนี้ของเทเลสมันก็ยังโกงอยู่ดีนะครับทุกคน โกงโคตรๆนะฮะ คือฝ่ายไม่มีตัวเลือกเลยนะครับยิ่งเขามีตัวแบบเหลือตัวน้อยๆแล้วเนี่ยนะครับ มา trigger comeback เราในจุดนี้ก็คือพังนะครับโอเคจัดการตัวปัญหาไปแล้วนะฮะไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วแหละนะครับ
神の怒りを見よ。
โอเคมาลุ้นกันนะครับเราจะได้ LF ไหมฮะจุดนี้โอเค มันต้องอย่างนี้สิก็ 1,300,000ไม่น่ารอดแล้วแหละนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับก็แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะก็โกคูแบ็กผมว่า
お別れだ。
มันดีได้กว่านี้เยอะเลยนะครับทุกคน โทชิเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ
無謀だったね。